นี่คือต้นกวักมรกตนะครับ เป็นไม้ฟอกอากาศ เป็นไม้มงคลนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ โชว์โขดนะครับ อ่า เป็นการปลูกแบบโชว์โขด โชว์โขดหรือว่าโชว์หัวของเขานะครับ ปกติหัวของเขาจะอยู่ใต้ดินนะครับ แต่ทีนี้ ในการโชว์โขดก็จะเอาหัวของเขา ลอยขึ้นมาไว้บนดินนะครับ ส่วนรากเขาก็จะฝังไว้ ด้านล่าง ต้นนี้ถือว่าปลูกสำเร็จแล้วนะครับ โรยด้วย ดินมวลเผา ดินมวลเบานะครับ โรยด้วยดินมวลเบา แต่อันนี้ยังไม่ได้โรย ต้นกวักมรกตก็ เป็นไม้มงคล เป็นไม้กวักเงินกวักทองนะครับ คำว่า มรกตก็คือใบของเขานะครับใบของเขาก็ จะสีเขียวมรกต ถ้าเราปลูกในแสงที่พอดี ถ้าเราปลูกในแดด ใบของเขาก็จะออกเหลืองนะครับ ถ้าปลูกในร่ม ลำไร สีของเขาก็จะเป็น สีเขียวมรกตนะครับใบของเขา เป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะครับปลูกในบ้านปลูกในห้องนอนในห้องน้ำ ได้หมดนะครับสำหรับต้นกวักมรกต ปลูกในร่ม ใบของเขาจะสวยมากนะครับ สีใบของเขาจะสวยมาก เป็นไม้ที่ทนมากนะครับ ตากแดด โดยที่ไม่ต้องรดน้ำ เป็นปีครึ่งปี วางทิ้งไว้หน้าบ้าน ไม่มีตายนะครับ ถ้าต้นเขาตาย โขดของเขาหรือหัวของเขาจะยังไม่ตายนะครับ เป็นปีๆก็ไม่ตายนะครับ ถูกฝนเมื่อไหร่ถูกน้ำเมื่อไหร่เขาจะแตกหน่อขึ้นมาอีกนะครับ เป็นไม้ที่ทนมาก สำหรับ ต้นกวักมรกต อันนี้ผมปลูก ด้วยใบนะครับ ผมนำใบของเขา มาปลูก เดี๋ยว ผมจะทำคลิป วิธีขยายพันธุ์ด้วยใบให้ให้ดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะมา โชว์โขดให้ดูก่อนนะครับ โชว์โขดของกวักมรกตแล้วครับ สวยงามมากนะครับ ช่วงเย็นๆเหมือนเดิมทุกวันนะครับ ที่วิไลศักดิ์ฟาร์ม ก็ เปิดสปีกเกอร์รดน้ำหญ้าไผ่น้ำ ไปก็ จะมาทำกิจกรรม อยู่ที่ใต้ต้น ใต้ต้นลำไย หากิจกรรมทำนะครับวันนี้ ผมมีกวักมรกตที่ผมปลูกไว้ในกระถางสี่นิ้วนะครับ ทีนี้ผมจะ ย้ายจากกระถางสี่นิ้ว ไปไว้ในกระถาง น่าจะแปดนิ้วนะครับเป็นกระถางสี่เหลี่ยม ผมจะปลูกแบบโชว์โขดนะครับโชว์โขดหรือว่า โชว์หัวนะครับ ยกหัวขึ้นมา ไว้บนดินนะครับ ไปดูอุปกรณ์การปลูกนะครับ ทีนี้มาปลูกให้ดูเลยนะครับ ต้นกวักมรกตนะครับในกระถางสี่นิ้วนะครับนี่อันนี้ผมชำไว้ประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ผมเอาใบ เอาใบไปแช่น้ำ ให้มีรากแล้วแล้วผมก็มาแช่ในเอามาปลูกในดินอีกทีนะครับอันนี้ตั้งไว้ หนึ่งปีแล้ว ผมจะย้ายจากกระถางสี่นิ้วมาใส่กระถางตัวนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นกระถางแปดนิ้วนะครับตรงนี้ไม่ได้วัด สวยงามนะครับกระถางแบบนี้ ทีนี้ ดินที่ผมจะมาปลูกก็ ดินปลูกหรือดินก้ามปูหนึ่งส่วนผสม มะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับ ทีนี้ ต้นนี้จะ มีโขดใหญ่หรือมีหัวใหญ่เท่าไหนเท่าใด มาดูกันนะครับ รุ่นเดียวกับที่ปลูกแล้วละครับ เพราะรุ่นนี้ผมมีหลาย มีเยอะ รากจะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ดู คอยดูหัวของ ต้นนี้จะใหญ่ ไหม นี่ครับ ก็จะใหญ่เท่าๆกับ ที่ที่ผมปลูกไว้แล้วแล้วครับ ผมก็จะเอาดินเก่าออก ออกให้ ให้เห็นหัวของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วถ้าผมปลูกในกระถางกระถางที่ใหญ่กว่าสี่นิ้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆนะครับ ต้นเขาป่านนี้ใหญ่ไปถึงไหนแล้วครับ ปลูกหนึ่งปี เขาอยู่ในกระถางสี่นิ้วเขาก็โตได้แค่นี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้ผมก็จะ เอาดินใส่กระถางใหม่นะครับ สำหรับตรงโขดเขานะครับ ผมจะต้องมี วัสดุมารองโขดของเขา เพื่อให้เขาตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าใครมีหินนะครับ หินก้อนใหญ่ๆ ประมาณ กำปั้นหรือ ก็เอามาวางเอาหัวเขาเทินได้นะครับ เอาโขดเขาเทินได้ สำหรับผม ไม่มีหินนะครับ ผมก็จะเอาชิ้นของมะพร้าวสับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆตั้งไว้เลย แล้วก็เอา ชิ้นเล็ก แอบข้าง แบบนี้ครับ แล้วก็เอา เอารากของเขา ไว้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะใช้เข้าไป ในดินเองนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะตั้งไว้แบบนี้ ตั้งตรงๆ นี้ เก็บรากของเขาลง ไปในกระถางให้หมดนะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับสำหรับกวักมรกต เมื่อผมตั้งตรงแล้ว ผมก็จะเอา ดินใส่ส่วนที่เป็นยังว่างอยู่นะครับ ใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ ผมจะเหลือไว้ประมาณ หนึ่งเซน แล้วผมจะใส่ ดินมวลเบา โรยหน้าอีกทีนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะหา มะพร้าวสับรองอีก นิดนึง การเขาโยก แต่ไม่เป็นไรครับ เราถมรากเขาแล้ว เขาก็จะโยกได้ยาก กดด้านข้างให้แน่นนะครับ กดพอ ตึงมือนะครับ กดแรงแล้วรากเขาขาด เกษตร บ้านนอกนะครับ ไม่มีถุงมือ รดน้ำทุกวันได้นะครับสำหรับกวักมรกต รดวันละครั้ง แต่ถ้าใครไม่ สามารถรดได้วันละครั้งก็สามวันสี่วัน รดหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เราปลูก ในร่ม ถ้าเราปลูกตากแดดนะครับ ใบจะไม่สวยนะครับ ใบจะออกสีเหลือง สีเหลืองเหลืองด่างๆด้วยนะครับ แต่ไม่มีวันตายนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะจุง เดี๋ยวผมจะเหลือไว้สำหรับใส่ ดิน ดิน ดินมวลเบาหรือดินเมล็ดดินนะครับ ทีนี้เวลาเราเอาน้ำเทใส่หรือรดน้ำก็หัวเขาก็จะเกลี้ยงเกลี้ยงออกเองนะครับ หัวเขาจะก็จะเกลี้ยงเองนะครับ อ่ะ สำหรับผม ไม่มีหินนะครับ ผมก็จะเอาชิ้นของมะพร้าวสับที่เป็นชิ้นใหญ่ๆตั้งไว้เลย แล้วก็เอา ชิ้นเล็ก แอบข้าง แบบนี้ครับ แล้วก็เอา เอารากของเขา ไว้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะใช้เข้าไป ในดินเองนะครับ อ่า ทีนี้ผมจะตั้งไว้แบบนี้ ตั้งตรงๆ นี้ เก็บรากของเขาลง ไปในกระถางให้หมดนะครับ ปลูกง่ายดูแลง่ายนะครับสำหรับกวักมรกต เมื่อผมตั้งตรงแล้ว ผมก็จะเอา ดินใส่ส่วนที่เป็นยังว่างอยู่นะครับ ใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ ผมจะเหลือไว้ประมาณ หนึ่งเซน แล้วผมจะใส่ ดินมวลเบา โรยหน้าอีกทีนะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะหา มะพร้าวสับรองอีก นิดนึง การเขาโยก แต่ไม่เป็นไรครับ เราถมรากเขาแล้ว เขาก็จะโยกได้ยาก กดด้านข้างให้แน่นนะครับ กดพอ ตึงมือนะครับ กดแรงแล้วรากเขาขาด เกษตร บ้านนอกนะครับ ไม่มีถุงมือ รดน้ำทุกวันได้นะครับ สำหรับกวักมรกต รดวันละครั้ง แต่ถ้าใครไม่ สามารถรดได้วันละครั้งก็สามวันสี่วัน รดหนึ่งครั้งก็ได้นะครับ เราปลูก ในร่ม ถ้าเราปลูกตากแดดนะครับ ใบจะไม่สวยนะครับ ใบจะออกสีเหลือง สีเหลืองเหลืองด่างๆด้วยนะครับ แต่ไม่มีวันตายนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้ก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ ให้ดินออกจาก โขดของเขานะครับ สามารถลด แบบชุ่มๆโชกๆได้นะครับ อ่า สวยแล้วครับ เก็บรายละเอียด เลาะขอบกระถาง ชำไว้ทั้งหมดห้าต้น โขดของเขาก็ไม่เหมือนกันสักต้นนะครับ ก็จะสวยคนละแบบกันทุกต้นนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ แต่งหน้าด้วย เมล็ดดินเผามวลเบานะครับ ที่ผมพูดผิดพูดถูกนะครับ เขาเรียก เมล็ดดินเผามวลเบา เบาจริงๆนะครับ ไซส์ เอส นะครับ อาจจะเล็กไปหน่อย ที่ผมสั่งซื้อมา เอามาเพื่อโรยหน้าของแคคตัสนะครับ เป็นไซส์เล็ก แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ลูกใหญ่ๆผมว่าจะสวยสวยสวยไปอีกแบบนะครับ ช้อน ตักโรยเลย แต่ถ้าเราโรยแต่งหน้าด้วย ดินเผามวลเบาแล้วนะครับ เวลาเรา รดน้ำเราก็จะรดเบาๆด้วยนะครับ เพราะดินเขา เบาน้ำกระแทก ถ้ารดแรงอ่ะน้ำจะกระแทก ดินออก เราก็จะรดน้ำเบาๆ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่งหน้าปกติ ไหนที่เป็นร่องเป็นรูเราก็เอาดิน โรยเข้าไปข้างในเลย จะช่วยซับน้ำ มันมีประโยชน์หลายอย่างนะครับสำหรับ ดินเผามวลเบาเนี่ย จะแต่งหน้าให้สวยงาม แล้วก็มีส่วนช่วยในการเจริญเจริญเติบโตด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะ ใส่ให้ครบ หมดทุกกระถางเลยนะครับทั้งหมดห้ากระถาง เดี๋ยวผมใส่แล้วให้ดูใหม่นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับสำหรับใส่ดินเผามวลเบานะครับ ทีนี้ก็ จะรดน้ำเบาๆแล้วนะครับอ่านี่คือวิธีรดน้ำเบาๆไม่เป็นอันตรายต่อดินมวลเบาหรือต้นไม้นะครับ สวยมากนะครับ สำหรับ ห้ากระถางใส่กระถางเรียบร้อยแล้ว มาดูกันเลยทีนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ อ่ะดูมุมนี้ดีกว่า สวยทุกต้นนะครับ อันนี้ยอดแตกออกมาใหม่นะครับยอดตัวนี้แตกออกมาหลังจากที่ใส่กระถางโชว์โขดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะมีหน่อแบบนี้นะครับหน่อเขา หน่อเขามีอยู่แล้ว แต่ผมได้เอามาใส่กระถางแล้วเขาก็จะแตกยอด แตกยอดเลย แต่นี่ที่ใบเหลืองๆนี่คือต้นเก่าของเขานะครับ อันนี้ใบเหลืองแก่แล้ว รากเขาสวยมากครับ แต่ละโขด สวยงามกันคนละแบบนะครับ อันนี้ ปลูกล่าสุด เป็น กวักมรกตที่ผม ปลูกเอาไว้ เป็นปีแล้วนะครับ เพิ่งได้มีโอกาส มาเปลี่ยนกระถาง จริงๆแล้ว ตอนจะเปลี่ยนกระถางผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าโขดของเขาจะ ใหญ่ขนาดนี้ พอ แกะออกมาโอ้ ตื่นตามากเลยครับชอบมากครับ จริงๆแล้วผมมีเยอะนะครับ ผมชำไว้ประมาณร้อยกว่ากระถางนะครับ แต่ ต้นใหญ่ที่เป็นโขดแบบนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสามสิบหรือสี่สิบกระถาง เดี๋ยวผมจะทยอยทำ อ่า เรื่อยๆนะครับ และ วิธี การขยายพันธุ์ของ ต้นกวักมรกตนะครับ ก็คือ ขยายพันธุ์ด้วยการเด็ดใบไปชำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายทำวิธีการขยายพันธุ์ให้ดูนะครับ กวักมรกตเป็น พืชที่เลี้ยงง่ายนะครับ ทน ทนต่อ น้ำทนต่อแล้ง น้ำก็ ทนแล้งก็ทนนะครับ ปลูกในบ้านปลูกในห้องนอนปลูกในห้องน้ำนะครับ จะได้ใบสวยนะครับใบสีสวยใบจะสีเขียวมรกตเลยนะครับ อ่า ซึ่งตอนที่ผมชำอยู่นี้ ใบเขา จะออกอ่าเป็นสีเขียวๆเหลืองๆหน่อยนะครับ อันนี้คือ แสงจะเยอะไปนะครับ ผมก็ ถ้าถ้านำไปปลูกในบ้านใบจะสวยกว่านี้นะครับ ดูแลง่ายนะครับฟอกอากาศได้ด้วยนะครับ ปลูกในห้องนอน เป็นกวักมรกตด้วยนะครับ คือเป็นนางกวัก เรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ต่างๆนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสอบถาม เรื่องเกี่ยวกับ ต้นกวักมรกตหรือวิธีการปลูกการดูแลก็ คอมเมนต์มา ทางใต้คลิปนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าผมก็ บางทีอธิบาย โดยที่ไม่มีคำถามมาก่อนก็อธิบายยาก สำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ